Mommy pay attention เรา
นี่มันมี pay attention ด้วย ได้เดินห้างครับ
ไหนเนี่ยมันมีบอกว่า
ทางนี้ครับ
นี่อะไรนะ
อะไรของคุณเนี่ยฮะ ถามว่า มีอะไรที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้ไหมลูกลิน
นี่
อะไรครับ
อยู่บ้าน play video game.
เอานี่
Slowest driver in the world.
อีโมจิล่าสุดที่หนูใช้คืออะไรคะ อะไรคะ
Unicorn.
ยูนิคอร์น ตอนนี้อินกับอะไร อินกับอะไรดีอ่ะ อินกับสองคนนี้แหละเนี่ย เนี่ย คนนี้ด้วย
เอาตุ๊ก